ไม่ได้ก็ต้องรีดเอาสองเต้า ถ้าไม่อักเสบ เพราะว่าไม่อักเสบแต่ว่าไม่ต้องไปแย่ดูมันเลยนะ
สวัสดีครับพบกับช่องหัวหงอกติดดินอีกแล้วนะครับ วันนี้ หัวหงอกติดดินได้รับแจ้งจาก พี่ต๊อบ พี่ตวนเนาะ พี่ตวนวัวเป็นไรครับ แจ้งหมอมาวันนี้
โอ้เต้านมมันตันครับ
ฮะ
เต้านมมันตันครับ
เต้านมตันเนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นผู้ดูแลฟาร์มอยู่ที่เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
เป็นวัวท้องที่เท่าไหร่พี่
ท้องแรกครับ
ท้องแรกครับ
ครับผม
สาวท้องแรกเลยคลอดได้กี่วันแล้วเนี่ย
3 วันวันนี้เลยครับ
ตันอยู่กี่เต้าล่ะ
ตันอยู่สองเต้าครับ
เต้าตันคือไม่มีนมออกเลยเนาะ
ไม่มีครับ ไม่มีนมออกเลยครับ
แล้วเราดูกันเนาะโอเค เดี๋ยวหมอตรวจให้ครับ โอ้เต้านมใหญ่เลยสวยมาก โอ้โหคลอดง่ายใช่ไหมพี่ คลอดง่าย
ยากถอดยากครับ
คลอดยากเหมือนกันโอ้โห
ต้องดึงเอา
ต้องดึงด้วยเนาะ
ครับผม
ลูกตัวผู้ไหม
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ต้องตัวใหญ่ธรรมดาแหละ ครับ ลักษณะเต้ายมนมใหญ่มากเลยครับ เต้านมใหญ่ หัวนมก็ไม่หย่อนยานเท่าไหร่นะครับคลอดใหม่ก็ต้องมีการประคบบ้าง นะครับตอนนี้ยังบวมอยู่ ต้องมีการประคบการประคบก็คือประคบน้ำอุ่น นะครับนวดด้วย พวกครีมนวดร้อนๆนะครับ เพื่อที่จะให้ไขมันแตก ลดการอักเสบของเต้านมนะครับ พี่ส่วนมัดขาวัวหน่อยพี่มัดขาหน่อย เดี๋ยวเราจะได้ตรวจดูว่ามันเกิดสาเหตุจากอะไรนะครับ ทำการเช็ดเต้าล้างทำความสะอาดนะครับเช็ดเปียกแล้วก็เช็ดแห้งเลย เป็นการกระตุ้นเต้านมนะครับ วัวคลอดใหม่นี้เรายังเช็ค CMT ไม่ได้นะครับ เพราะผลอ่านอาจจะคลาดเคลื่อน เต้าหน้าขวาเป็นไงพี่นิ่มไหม
นี่ครับ
นิ่มนะออกนะ
ครับผม
โทษทีครับหน้าซ้ายด้านหลังซ้าย ออกนะนิ่มนะ
นี่ครับ
มีนมวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมครับ
มีครับ
ที่เจอปัญหาที่เจอเต้าไหน
สองเต้านี่ครับ
สองเต้า หน้าขวาเป็นไงครับจับดูดิ
บีบไม่ออกเลยครับ
ตันเลยแข็งเลยใช่ไหมครับไม่มีนมวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมครับ
ตัน ใช่ครับ
แข็งเลยเนาะ
แค่ครับ
ไม่มีน้ำเลยแข็งเลยเต้าหลังเหมือนกัน
ไม่มีครับ เหมือนกันครับ
นะครับ
ไม่มีนมเลย
หมอหัวงอกติดดิน ได้สัมผัสดูแล้วนะครับแข็งไม่มีน้ำนมวิ่งไปที่หัวนมเลยครับจับดูเราจะรู้เลยครับแฟบเลยเป็นเนื้อเป็นไตเลยนะครับ
ไม่มีครับ
เนื้อเป็นไตไม่นิ่มไม่มีน้ำสู้มือ
ไม่มี
ฟืบฟ้าบฟืบฟ้าบไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
โอ้ ในคือฐานนมก็ยังปกติไม่เจ็บ
ปกติครับไม่เจ็บ
ไม่ร้อนไม่บวมแดงไม่มีการอักเสบเนาะพี่เนาะ
ไม่มีนิ่ม
โอเคสรุปได้ว่าเต้าบอดถาวรนะครับ ไม่ใช่รูนมอุดตันนะครับ ไม่ใช่ รูนมตรงวงแหวนอุดตันเนี่ยพี่เปิดดูดิ นะครับแทบไม่มีร่องรอยเลยนะครับ นี่เหมือนกันสองเต้าหรือเต้าหลังด้วย เหมือนกันเลยครับไม่มีรูเลย เราไปสังเกตไม่มีรูเปิดเลยนะครับไปดูฝั่งโน้นดิพี่ดู ส่วนเต้าที่ออกนี่จะมีรูเปิดนะมีนมวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมพี่สู้มือนิ่มๆเลย
มีครับซูมือนิ่มๆครับ
โอเคนะครับเราสัมผัสดูได้ พี่สวน หมอจะสอบถาม ย้อนหลังนะครับการเลี้ยงดูพี่สมัยเขาหย่านมแล้วพี่เอาไปเลี้ยงยังไงครับ
ไปเลี้ยงรวมกันครับ
อ๋อรวมกันหลายตัวเนาะ
แล้ว หลายตัวแล้วก็มันดูดนมกันเองครับ
อ๋อหลุดนมกันเองเห็นอยู่เนาะ
ครับผม
ครับนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่เจอบ่อยนะครับบางเจอก็เจอเต้าเดียวนี่สองเต้าเลย
ใช่บางได้เจอเต้าเดียวนี้เจอสองเต้า
นะครับ เขาดูดกันมันจะมี วัวบางตัวนี้ คือ <laughs> นิสัยไม่ค่อยดีเนาะเราเอาตัวที่ดูดแยกออกเลยนะครับแยกมาเลี้ยงต่างหากเลยแยกคอกต่างหากถ้าเจอนะครับการแนะนำคือนี้เจอปัญหานะครับก็เจอบ่อยนะครับเจอบ่อยอันนี้แก้ไขไม่ได้ผ่าตัดก็ไม่ได้นะครับแบบนี้ นะครับเพราะว่าเขาเป็น เนื้อตายนะครับเนื้ออุดตันทั้งหมดเลย
ทำไมอักเสบ
เพราะว่า ไม่สามารถจะศัลยกรรมได้นะครับเพราะเขาไม่มีท่อนมแล้ว นะครับเขาถูก เพื่อนกัดนะครับกัดแล้วก็ดูด
ตั้งแต่เด็ก
กลายเป็นแผลเป็นเนื้อตายอุดตันเลยเขาเรียกว่า เต้านมอุดตันแบบถาวรนะครับ ไม่ใช่อุดตันเฉพาะรูนมถ้าอุดตันเฉพาะรูนม อันนี้ไม่มีท่อนมนะครับไม่มีท่อนมเลยทางเดินของนมผ่านมาไม่ได้อันนี้แก้ไขไม่ได้แสดงว่า เป็นการอุดตันแบบถาวร นะครับ อันนี้ ก็แนะนำไว้นะครับการจัดการฟาร์ม แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องระวังต้องเจอบ่อย ครับ ช่องหัวหงอกติดดินก็ได้แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ เฝ้าพึงระวังนะครับ ในการเลี้ยงดู วัวรุ่นนะครับ ให้แยก วัวตัวไหนที่ดูดเขาแยกออกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ จะเจอปัญหา นะครับ ก็ทำให้เกิดการสูญเสียได้ นะครับ ก็ฝากไว้กับช่องหัวหงอกติดดินด้วยนะครับ สวัสดีครับ